ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาทำการประกอบลำโพงเป็นชุดกลางแจ้งจิ๋วนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุด 2x2 นะครับ แล้วก็ในคลิปนะครับจะแนะนำเรื่องของวิธีการต่อลำโพงที่ถูกต้องว่า เราต้องต่อเป็นแบบขนานหรือต่อเป็นแบบอนุกรมนะครับสำหรับชุดกลางแจ้งนะครับ สำหรับตัวแอมที่ใช้นะครับ ที่ใช้ขับในชุดกลางแจ้งจิ๋วชุดนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับคือแอมจิ๋วนะครับ ZK-MT21 นะครับ ก็ให้กำลังขับซ้ายขวาอยู่ข้างละ 50 วัตต์นะครับ แล้วก็ลำโพงซับเบสอยู่ที่ 100 วัตต์นะครับ เป็นแอม 2.1 channel นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนชุดกลางแจ้งที่จะใช้นะครับ เป็นชุดนี้นะครับ ก็จะมีแหลม 2 ดอกนะครับ เสียงกลาง 2 ดอก แล้วก็ซับเบส 2 ดอกนะครับ ซึ่ง ตัวแอมนะครับเป็น 2.1 channel ดังนั้นวิธีการต่อต้องต่อให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำในคลิปนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับจะทำการเปิดทดสอบทดลองฟังเสียงให้ดูก่อนครับว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ ที่ตัวแอมนะครับ ที่ตัวแอมตัวขยายนะครับ ก็ ทุกตัวปรับไว้ที่ตรงกลางทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการเปิดทดสอบทดลองฟังเสียงดูนะครับ เพิ่ม volume นะครับ เดี๋ยวจะลองเพิ่มเสียงแหลมนะครับ volume เสียงเปิดที่ตรงกลางครับตรงกลาง โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลำโพงกลางแจ้งนะครับ ก็จะเน้นให้คุณภาพเสียงที่เป็นเสียงแหลมนะครับ เสียงกลางที่เด่นชัดนะครับ แล้วก็เป็นเสียงเบสที่หนักนะครับ หนักแน่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาทำการประกอบแล้วก็ แนะนำให้ดูลำโพงแต่ละตัวนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยลำโพงเสียงกลางมีลักษณะหน้าตาขนาดประมาณไหนนะครับ แล้วก็ลำโพงซับเบสนะครับ ข้างในต้องวางลำโพงลักษณะยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูชุดลำโพงก่อนนะครับ แล้วก็ จะมาทำการประกอบนะครับ แล้วก็วัดค่าโอห์มของ ลำโพงแต่ละตัว แล้วก็แนะนำการต่อ วิธีการต่อที่ถูกต้อง ภายในคลิปนะขออนุญาตตั้งกล้องสักครู่นะครับ ครับเดี๋ยวเบื้องต้นก็พามาแนะนำหน้าตาแล้วก็ขนาดของลำโพง กลางแจ้งจิ๋วที่ซื้อมานะครับ ก็ ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นตู้ดอกเสียงกลางแล้วก็แหลมนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ดูลักษณะหน้าตาก่อนนะครับ ขนาดนะครับ ขนาดความกว้างนะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่ 7 เกือบ8 เซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ ขนาดความสูงของตู้ดอกนะครับ ตู้ลำโพงนะครับ อยู่ที่ 14 เกือบ 15 เซนติเมตรครับนี่นะครับ ความลึกนะครับ ความลึกอยู่ที่ 9 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตู้เสียงกลางครับ เสียงกลางแล้วก็ต่อลำโพงแหลมนะครับ ก็สามารถที่จะทำแขวนเป็นรูปแบบทรงลายอารีได้ครับ เป็นลักษณะนี้ต่อ ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นตู้เบสนะครับ ตู้ซับเบสนะครับ นี่นะครับ ตู้ซับเบส ตู้ซับเบสหน้าตาด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นตู้ปิดด้านหน้านะครับ แล้วก็ มี ช่องลมอยู่ตรงนี้นะครับ ช่องลมอยู่ด้านล่างนะครับ ลักษณะก็เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ กล่องสี่เหลี่ยม มาดูขนาดครับ ขนาดของตู้ซับเบสครับว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นที่ ด้านกว้างนะครับ ด้านกว้างของตู้ลำโพงอยู่ที่ 10 เกือบ 11 เซนติเมตรนะครับ กล้องไม่แน่ใจว่าซูมไหมนะครับ 10 เกือบ 11 เซนติเมตร ความสูงนะครับ ความสูงอยู่ที่ 16 เซนติเมตรครับ 16 เซนติเมตร ความลึกนะครับ ความลึกอยู่ที่ 12 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จุดตำแหน่งใส่ ดอกลำโพงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฝาด้านบนตรงนี้นะครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นการใส่ลำโพงในตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นการใส่คว่ำแล้วก็ยิงน็อตยึดข้างในนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นลำโพงขนาด 3 นิ้วนะครับ แล้วก็ ตู้เนี่ยเป็นรูปลักษณะ ไม่แน่ใจนะว่าเป็นทรงเทอร์โบหรือว่า BV นะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ คว่ำหน้าลงแล้วก็มี ช่องลมออกด้านหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ซับเบสนะครับ ส่วนตู้เสียงกลางที่ลืมบอกนะครับ ก็ เป็นตู้สำหรับใส่ดอกขนาด 2 นิ้วนะครับ นี่นะครับ เป็นดอก 2 นิ้วทั้งคู่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ลำโพงที่ ซื้อมานะครับ ทั้งหมด 4 ตู้นะครับที่ซื้อมานะครับ ก็เพื่อที่จะทำการประกอบ ชุดแรกเป็น 2x2 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นถ้าประกอบชุดนี้เสร็จนะครับ ก็จะเป็น 4x4 นะครับ แล้วก็จะเอามาประกบชุดกันแล้วก็ทำแขวนเป็นลายอารีนะครับ อันนี้ก็ แผนที่คิดว่าจะทำนะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับมาดูเรื่องของลำโพงนะครับ ลำโพงก็มีส่วนสำคัญในการที่จะประกอบแล้วก็ใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจแล้วก็เรียนรู้เรื่องของ ลำโพงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดค่าโอห์มลำโพงให้ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับหน้ากล้องคว่ำลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยว เบื้องต้นเรามาดูเรื่องของค่าโอห์มของลำโพงก่อนนะครับ ว่าค่าโอห์มของลำโพงมันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงเสียงกลางขนาด 2 นิ้วนะครับ ค่าโอห์มตรงนี้สเปคนะครับไม่ได้บอก ตรงนี้นะครับว่าค่าโอห์มเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นก็จะใช้มิเตอร์วัดดูนะครับ ว่าตัวนี้ให้ค่าโอห์มมาที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับมิเตอร์นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เปิดนะครับ แล้วก็กดเลือกไปที่วัดค่าโอห์มตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ากล้องมองเห็นไหมครับ เป็นลักษณะ การวัดค่าโอห์มนะครับ แล้วก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับ การวัดค่าโอห์มก็จะวัดตรงๆเลยครับ อย่างนี้นะครับจิ้มขั้วบวกขั้วลบนะครับ แล้วก็ค่าโอห์มที่วัดได้นะครับ ก็จะเป็นตอนนี้ มิเตอร์วัดได้ที่ 5 หรือ 6 นะครับ ตรงนี้นะครับแต่จริงๆสเปคลำโพงมันจะอยู่ที่ 4 โอห์มนะครับ ตัวนี้นะครับ 4 โอห์ม แล้วก็มาดูเจ้าตัวดอกทวิตครับ ดอกทวิต ก็จะทำการวัดค่าโอห์มให้ดูนะครับ ค่าโอห์มของดอกทวิตนะครับ อยู่ที่ 4.5 นะครับ ก็เหมือนกันครับ เป็นลำโพง2นิ้ว แล้วก็ค่าโอห์มอยู่ที่ 4 โอห์มนะครับ ทีนี้มาดูดอกซับเบสนะครับ ดอกซับเบส ตัวนี้นะครับ ดอกซับเบสนะครับ วัดค่าโอห์มให้ดูนะครับ ตัวนี้ค่าโอห์มที่วัดได้ 4.1 นะครับ 4.1 ครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็มีเขียนบอกไว้นะครับ เขียนบอกไว้ว่าเป็นลำโพง4 โอห์ม 15 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ดังนั้นนะครับลำโพงที่มีอยู่ทั้งหมดที่ผมมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ซับเบสนะครับ ตัวเสียงกลางนะครับ แล้วก็ตัวเสียงแหลมนะทั้งหมดเป็น ลำโพง 4 โอห์มทั้งหมดนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับ ZK-MT21 นะครับ รับค่าโอห์มได้ตั้งแต่ 4 จนถึง 8 โอห์มนะครับ ดังนั้นการต่อยังไงเนี่ย จะได้ค่าโอห์มอยู่ระหว่าง 4 ถึง 8 โอห์มก็เดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูวิธีการต่อลำโพงนะครับ ว่าจะทำยังไงให้ได้ค่าโอห์มที่เราต้องการหรือตามสเปคของเจ้า Power Amp นะครับ ตอนนี้นะครับตู้เสียงกลางนะครับ ผมก็ได้ทำการบัดกรีต่อสายไว้นะครับ การต่อสายของผมนะครับ จะต่อเป็นลักษณะ อนุกรมนะครับ อนุกรมคือยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ เรามีดอกลำโพงอยู่2ดอกครับ เป็นดอกทวิตดอกแหลมแล้วก็ดอกเสียงกลางนะครับ การต่ออนุกรมคือเอาขั้ว บวกนะครับขั้วบวกขั้วลบมาต่อกันอย่างนี้นะครับนี่นะครับ เป็นเส้นเดียวกันนะครับ ขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบเป็นสายเดียวกันเส้นเดียวกันมาต่อกันนะครับ แล้วก็ขั้ว บวกอีกด้านหนึ่งขั้วลบอีกด้านหนึ่งซึ่งอยู่ที่ลำโพงคนละตัวกันครับ ก็เอาออกมาแล้วก็ไปต่อเข้า power amp นะครับ การต่อลักษณะอย่างนี้นะครับ สิ่งที่จะได้คือ จากเดิมค่าโอห์มที่มันเป็น 4 โอห์มนะครับ ของลำโพงแต่ละตัวนะครับ ค่าโอห์มมันจะรวมกันเป็น 8 โอห์มนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดค่าให้ดูว่าได้ 8 โอห์มจริงไหมนะครับ วิธีการวัดค่านะครับ ก็เอาปลายสายอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นปลายสายที่ ต่อออกจากลำโพงนะครับ ต่อออกจากลำโพง ก็มาวัดอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ ว่าค่าโอห์มจะได้เท่าไหร่ครับ สังเกตดูที่มิเตอร์นะครับ ผมก็เอามิเตอร์ จิ้มวัดนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวกล้องจะซูมให้ได้ไหมนะครับ ตอนนี้นะครับ ค่าโอห์มนะครับ หลังจากที่ต่ออนุกรมเสร็จปุ๊บเนี่ย ค่าโอห์มจะได้อยู่ที่ 7.9 หรือ 8 โอห์มนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต่อขนานนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ การต่อขนานนะครับ เดี๋ยวดูลำโพงชุดล่างนะครับ เป็นชุด2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ผมต่อ สายออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นปลายสายนะครับ การต่อขนานนะครับคือการเอาบวกชนบวกลบชนลบนะครับ บวกชนบวกนะครับ ผมจะวัดให้ดูนะครับ บวกชนบวก ลบชนลบนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการต่อแบบขนานนะครับ การต่อแบบขนานเนี่ยมันทำให้ค่าโอห์มลดลงนะครับ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับ วัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ค่าโอห์มนะครับลำโพง2ดอก ดอกละ4โอห์มเอามาต่อขนานกันนะครับ จะค่าโอห์มจะลดลงอยู่ที่ 2.6 นะครับ ดังนั้นนะครับ ค่าโอห์มที่ลดลง 2.6 นะครับ power amp เราไม่ได้รองรับนะครับ เรา power amp เรารับได้ที่ 4-8 โอห์มนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราทำการต่อขนานแล้วก็ใช้งานนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือไม่ดอกลำโพงขาดก็ power amp ไหม้หรือเสียนะครับ ดังนั้นก็ต้องให้ระวังแล้วก็ต่อให้ถูกนะครับ สรุปนะครับ ถ้าเกิดเราต่อลำโพงแบบอนุกรมนะครับ ก็คือเอาขั้วบวก กับขั้วลบของลำโพงชนกันก่อนนะครับ แล้วค่อยต่อ ขั้วบวกอีกด้านหนึ่งกับขั้วลบอีกด้านหนึ่งมาหา power amp นะครับ การทำอย่างนี้นะครับ จะทำให้ค่าโอห์มของลำโพงนะครับ จากแต่ละดอกที่มีค่าโอห์ม 4 โอห์มนะครับ จะเป็นการรวมโอห์มนะครับ ก็จะเป็นทั้งหมด 8 โอห์มนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต่อแบบขนานนะครับ ต่อแบบขนานคือ เอาขั้วบวกชนขั้วบวกขั้วลบขั้วลบชนขั้วลบแบบนี้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือค่าโอห์มจากลำโพงที่ตั้งต้นนะครับ แต่ละตัวมีค่าโอห์มอยู่ที่ 4 โอห์มนะครับ มันจะทำให้ค่าโอห์มลดลงไปครึ่งหนึ่งก็จะเหลือแค่ 2 โอห์มนะครับ ดังนั้นก็ต้องดูว่า power amp เรารองรับได้ไหมนะครับ ก็มี power amp บางรุ่นที่สามารถรองรับได้ตั้งแต่ 2 โอห์มจนถึง 8 โอห์มก็มีนะครับ ดังนั้นก็ต้องเข้าใจตรงจุดนี้แล้วก็ทำการต่อให้ถูกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดทดสอบทดลองฟังเสียงให้ดูกับชุดนั้นก่อนนะครับ ชุดที่ประกอบเสร็จนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูว่าลำโพงหลังจากประกอบเสร็จนะครับ เสียงจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดทดสอบทดลองฟังเสียงให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้ทำการปรับตั้งกล้องเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตัวไมโครโฟนนะผมจะเอาไว้ระดับนี้นะครับ เพื่อให้รับเสียงจากตู้ที่มันออกมานะครับ power amp ต่อสายเรียบร้อยนะครับ ลำโพงซ้ายขวาก็ขึ้นไปที่2ตัวนี้นะครับ เป็น2ตัวที่เป็นลำโพงซ้ายขวาเลยนะครับ ส่วนลำโพงตู้ซับเบสนะผมทำการต่ออนุกรมกัน2ตัวนะครับ แล้วก็เอาปลายบวกลบนะครับ มาเข้าที่ ตัวซับเบสนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ต่อประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะทำการเปิดทดสอบทดลองฟังเสียงให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเพลงที่ใช้ก็เป็นลายพินลายเฮนะครับ ของชอช้างมิวสิกนะครับ เดี๋ยวทดสอบทดลองฟังดูนะครับ เดี๋ยวจะลองเร่งเสียงสักนิดนะครับ นี่เลยนะครับ ให้ feel ให้ความรู้สึกเหมือนลำโพงชุดกลางแจ้งชุดรถแห่เลยครับ เสียงกลางชัดนะครับ เสียงเบสหนักนะครับ เสียงแหลมชัดเจนนะครับ ก็เป็นตู้ลำโพงชุดกลางแจ้งจิ๋วที่ซื้อมานะครับ ก็ด้วยใจรักใจชอบนะครับ ก็ซื้อไว้เป็นของสะสมนะครับ หรือไม่ก็ใช้ฟังเล่นนะครับ ก็ เอามาฝากกันประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อจากผมนะครับ ก็ประกอบให้เสร็จสรรพเลยพร้อม power amp นะครับ พร้อมดังเปิดฟังได้เลย เดี๋ยวราคายังไม่ได้คำนวณนะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆก็ทักมาที่ ช่องหรือไม่ก็ Facebook นะครับ ปอตรีทำเกษตรแล้วก็เดี๋ยวจะทำการติดต่อไปแล้วก็คุยกันเรื่องราคานะครับ แล้วก็การจัดส่งนะครับ ยังไงคลิปวันนี้นะครับ ก็เอามาฝากกันประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตประกอบต่อให้เสร็จนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับชุดเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับชุดเครื่องเสียงแอมป์จิ๋วนะครับ ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องปอตรีทำเกษตรนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็เพียงพอแค่นี้ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ